สวัสดีค่ะ รายการเที่ยวทั่วไทยวันนี้พบกับซาร่าค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีทางจังหวัดสุพรรณบุรีเขาได้จัดประเพณีการทิ้งกระจาดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นไว้ค่ะ ประเพณีทิ้งกระจาด เป็นประเพณีที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ตรงกับสมัยรัชกาลที่ห้า ตามเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่าได้เกิดโรคร้ายภัยต่างๆ ฟ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำให้พืชสวน ชาวนาชาวไร่ได้รับความเสียหาย ชาวไทยเชื้อสายจีนในเมืองสุพรรณบุรี ได้ร่วมกันจัดงานทิ้งกระจาดขึ้น ตามคติความเชื่อศาสนาพุทธ นิกายมหายาน โดยมีการไหว้บูชามหาโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิม เทพยดาฟ้าดิน พญายมบาลและจตุโลกบาลทั้งสี่ทิศ การเซ่นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และเปรตอสุรกายทั้ง สามสิบหก ประเภท อันจะส่งผลให้มีความสุขความเจริญ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข การค้าขายเจริญรุ่งเรือง คุณผู้ชมคะ นอกจากเราจะได้ทำบุญทำทานแล้ว ภายในงานยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าให้เราได้เลือกซื้อของกันอีกมากมายด้วยล่ะค่ะ แล้ววันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว เที่ยวทั่วไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ